อ่า อ่า จิบเบียร์ท่ามกลางอากาศหนาวเหน็บ ของราชบุรีอำเภอบ้านคานะครับ ตำบลโปกกระทิงมั้ง <laughs> โปกโปกกระทิงล่างครับพูดเล่นฮะโปกโปกกระทิงล่างนะฮะ ก็จิบเบียร์ไปด้วยฮะก็คือแน่นอนว่าก็เป็นเบียร์อาชานะครับเออ อาชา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 นะฮะเออ อากาศเนี่ยสิบห้าองศานะฮะ กินเบียร์รู้สึกมัน เบียร์ก็เย็นนะครับ แต่แต่พอเย็นแล้วมันอร่อยไงฮะขนาดอากาศเย็นๆอย่างเงี้ยนะฮะ มีความสุขมากๆครับท่านผู้ชมครับอะกินอะดื่มเบียร์ดื่มดื่มดื่มไปชนหน่อยดีกว่าเออ อร่อยครับ ขอบคุณนะครับสำหรับกำลังใจนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอกลับไปกรุงเทพเดี๋ยวผมไป แปลซีรีส์ภาพยนตร์ตอนที่ สิบสาม ต่อนะฮะใกล้เสร็จละ คงไม่อีกอีกไม่กี่วันฮะนะฮะ ขอบคุณครับ